ก็ผลงานของพี่หนิงเนี่ยนะคะ
ถ้าเกิดมันขึ้น record ก็คือบันทึกละ
ว่า มีที่มาที่ไปยังไงคะพี่ถึงได้เข้ามาเขียนหนังสือเล่มนี้นะคะเล่มแรกนะคะ
ก็ต้องบอกว่า หนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับเส้นทางของขายบริการ <laughs> ค่ะ ก็คือที่มาที่ไปของหนิงก็คือว่าหนิงเนี่ยเคยไปทำงานต่างประเทศมาเยอะแยะในแวดวงขายบริการนั่นแหละนะคะจนกระทั่งวันหนึ่งแบบอายุเรามากขึ้นอ่ะเราก็ไม่รู้ว่า
ค่ะ
เราจะไปทำอาชีพอะไรดีแล้วอายุเรามากขึ้นมากขึ้นหนิงกลับมาเมืองไทย ก็กำลังคือกลับมาถึงเมืองไทยแล้วทีนี้ไปเจอเขา
ค่ะ
โฆษณาใน หนังสือพิมพ์มติชนว่าประกวด เขียนให้เขียนเรื่องราวมาประกวดรางวัลโชมานาเป็นรางวัลของผู้หญิงอะไรใช่ไหมคะหนิงก็เลยเขาบอกให้เล่าเรื่องจริงเล่าอะไรก็ได้ในชีวิตจริง ก็เลยหยิบเรื่องราวของตัวเองค่ะ
ก็เลยยกเรื่องราว ที่ไปทำอาชีพขายบริการ
ใช่ค่ะแล้วก็ไปโดนอะไรมาบ้างเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาเขียน
แล้วทำไมถึงต้อง ตั้งชื่อเอลี่อะคะพี่ทำไมไม่ตั้งชื่อเจนนิเฟอร์หรืออะไรก็ได้
อ๋อ ก็ มันมีที่มาชื่อนี้
ค่ะพี่ยังไงคะ
คือตอนหนึ่งไปอยู่เอ่ออยู่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะก็ไปอยู่กับพวกแก๊งมาเฟียพวกยากุซ่าอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าให้หนิงเปลี่ยนชื่อใหม่เมื่อก่อนเราจะใช้ชื่อชื่อหนิงชื่ออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าเอ้ยชื่อนี้มันไม่ดีนะมันไม่เฮงต้องใช้ชื่อเอลี่ไอเราก็ถามว่าเอลี่แปลว่าอะไรเขาก็บอกเออเหมือนว่า ชื่อที่เป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมทุกอย่างมั่งมีเงินทองอะไรเงี้ย
ก็เลยก็เลยเข้าทางใช่ไหมคะก็เลย
อ่ะก็เลยเอาใช่ พอใช่พอวันหนึ่งเรามาเขียนหนังสือ
เอลี่ดีกว่า
เราก็อยากจะบอกให้เขารู้ว่าไหนละไอเอลี่ที่บอกว่าชื่อแล้วมันจะดีมันจะเฮงไม่เห็นมันจะเฮงเลยก็เลย
ค่ะ ก็เลยตามชื่อเลยค่ะพี่
ใช่เราก็เลยตั้งสวนกระแสแบบว่าฉันนี่แหละคือเอลี่แบบไม่เห็นมันจะมีอะไรดีค่ะ
พี่เอลี่คะแล้วก็เรียกเรียกพี่เอลี่ดีกว่าจะได้แบบว่าทุกคนในที่นี้จะได้แบบว่า เอลี่คือใครนะคะเอาแล้วแรงบันดาลใจอะไรคะพี่เอลี่ที่ถึงได้นำประสบการณ์จริงเกี่ยวกับอาชีพนี้ มาถ่ายทอดให้กับเยาวชนนะคะ
แรงบันดาลใจเหรอคะก็
ค่ะ
ตอนเขียนไม่คิดอะไรนะเขียนไปเรื่อยเปื่อยเขียนไปเพราะอยากได้เงินรางวัล
ค่ะ
แต่พอเราเริ่มเราเริ่ม นึกถึงเรื่องราวเก่าๆของเราที่เราแบบมันสะสมมานานเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่า เราไม่อยากให้ผู้หญิงหลายคนหรือว่าเยาวชนเด็กรุ่นใหม่เข้ามาสู่วงการ
ก็คือเพื่อเพื่อ
อาชีพนี้
เอ่อเตือนสติหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นนะคะ
คือใช่ค่ะคือเราเราไม่อยากให้ทุกคนเข้ามาเขาไม่รู้หรอกว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้างแต่ทุกคนมองว่าอาชีพขายบริการเนี่ย เออมันได้เงินง่ายได้เงินดีทำแล้วเดี๋ยวก็ได้ตังค์แต่แต่ข้างในอ่ะมันมันมีอะไรเลวร้ายเยอะแยะมากหนิงก็จึงเขียนเรื่องราวทั้งหมดที่เราไปเผชิญมา ให้ ถ้าเกิดว่ามันได้เป็นหนังสือก็ดีจะได้ให้เยาวชนเด็กๆวัยรุ่นได้อ่านหรือผู้หญิงทั่วๆไป
เอ่อพี่เอลี่รู้สึกยังไงที่เอ่อเมื่อมาเขียนหนังสือเล่มแรกอะค่ะเท่ากับว่าเออเป็นนักเขียนน้องใหม่แต่ว่าเล่มแรกก็คือเอ่อได้รับรางวัลเลย
ก็ คือจริงๆแล้ว
ค่ะ
เราเขียนเรื่องแรก
ค่ะ
เหมือนกับว่าสังคมเราเขาไม่รู้เรื่องมุมมืด พอพอเราพอเราเขียนเรื่องมุมมืดมามันมีคนสนใจใช่ไหมคะมันมีทั้งเรื่องการขายบริการเรื่องคุกเรื่องเส้นทางยาเสพติดหรืออะไรเยอะแยะที่มันเกิดขึ้นกับในชีวิตเราใช่ไหมคะพอเราเขียนมาปุ๊บคนคือหนิงเขียนต้องบอกก่อนว่าเขียนเรื่องราวเนี่ยไม่ได้ละเอียดเขียนเอาเรื่องนี้นิดนึงเรื่องนั้นหน่อยนึงคือเราเขียนหนังสือไม่เป็น
ค่ะ
จนกระทั่ง มันจบไปโดยปริยายหนึ่งร้อยยี่สิบแผ่นทีนี้พอพอเราได้รางวัลแล้วมีคนติดตามผลงานเราเขาก็อยากจะรู้ว่า เอ้ยเรื่องคุกมันเป็นยังไงคือเราเราเคยเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วเราก็จะรู้ว่าข้างในมันเป็นอีกโลกโลกหนึ่ง
คือที่พี่หนิงเอามาแต่งในเล่มที่สองใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แต่งนะคะเอามาเขียน <laughs> เอามาเขียนเนี่ยก็เป็นชีวิตจริงอะค่ะ
เออเอา ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากการได้รับ รางวัลนะคะแล้วชีวิตทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงคะเปลี่ยนไปในแนวแนวทางที่เออแนวทางไหนคะ
หนิงก็รู้สึกว่ามีอาชีพใหม่เกิดขึ้นคือมันทำให้เราได้มา เป็นอาชีพที่มีเกียรตินะคะเป็นนักเขียนอะไรเงี้ยแต่ด้วยที่ว่าผลงานฝีมือของหนิงมันยังไม่โอเคคือหนิงไม่ไม่เป็นคนไม่อ่านหนังสือแล้วก็ไม่มีทักษะในการเขียนให้ภาษาสละสลวยหนิงก็เขียนไปตามที่หนิงเข้าใจง่ายๆเราเราอยากให้คนอ่านเข้าใจสำนวนของเราง่ายๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับนักอ่านทุกท่านที่เคยพอได้ทราบ เล่มที่หนึ่งเล่มที่สองเล่มที่สามของพี่หนิงแล้วนะคะก็ยังพอที่จะทราบเรื่องราวที่เข้มข้นแต่สำหรับท่านนักอ่านที่ยังไม่เคยได้รู้จักว่าเอลี่คือใครนะคะพี่พี่หนิงพอที่จะเล่านะคะผลงานของตัวเองได้ไหมคะทั้งทั้งสามเล่มอะค่ะ
ก็ได้ค่ะคือเล่มหนึ่งหนิงจะพูดถึงชีวิตตั้งแต่วัยเด็กเลยว่าเรามาจากครอบครัวยากจนพ่อแม่เรามีปัญหาอะไรเนี่ยค่ะซึ่งมันตรงกับในในโลกปัจจุบันนี้คือสังคมมันก็เป็นแบบนี้นะมันมีครอบครัวที่มาจากพื้นฐานไม่ค่อยดีใช่ไหมคะที่คุณจะเลี้ยงลูกยังไงให้ลูกของคุณเอ่อไม่ออกนอกลู่นอกทางหนิงก็อยู่กับคือพ่อแม่หนิงก็พ่อพ่อก็เป็นคนที่แบบว่าเอ่อ
ค่ะ
ดื่มเหล้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วครอบครัวเราไม่ค่อยอบอุ่น หนิงก็อยู่กับพี่พวกพี่น้องอะ
สภาพแวดล้อมไม่ไม่ไม่ดีเลยหรือเปล่าคะ
ก็สภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมมาดีเพียงแต่ความอบอุ่นในครอบครัวเราไม่มีเท่านั้นเองนะคะจนกระทั่งเราก็เล่าไปเรื่อยๆจนถึงว่าเราไปเรียนเราไปเจออะไรบ้างเราจบมสามแล้วเราก็ตั้งครรภ์ด้วยความที่ว่าเราไม่มีความอบอุ่นในครอบครัวเราไม่ได้ถูกปลูกฝังใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกแล้วท้องแล้วเป็นยังไงต่อไปก็โดนเพื่อนชักจูงไปทำงานในเส้นทางอย่างนี้ขายบริการ จนกระทั่งเราไปอยู่เมืองนอกไปไปมาหลายประเทศเราไปเห็นอะไรมามั่ง
ก็คือเพื่อนชักจูงที่พี่หนิงก็ตัดสินใจไปเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ก็ก็ตอนแรกก็ก็ก็ไม่ไม่รู้ว่ามาทำอะไรใช่ไหมตอนนั้นเราอายุน้อย
ตั้งแต่อายุที่
สิบเจ็ดสิบแปดค่ะ ทีนี้เราก็เริ่มอยากไปประเทศนู้นประเทศนี้แบบพอเราเหมือนกับว่า ผู้หญิงทุกคนหนึ่งเชื่อว่าที่เข้ามาอยู่ในเส้นทางขายบริการนะคะพอเราได้จับเงินแล้วได้สัมผัสกับเงินก็ก็จะไม่ใช่อยากได้อีกแล้วก็จะไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดความลำบากอะไรเท่าไหร่นะคะ
ได้ แล้วเอ่อเล่มแรกก็จะประมาณนี้แล้วเล่มที่สอง
ใช่เล่มแรกก็ประมาณนี้
เล่มแรกนี่ก็ได้รับรางวัลเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็พอได้รับรางวัลก็รู้สึกแบบว่าฮึกเหิม
ก็ก็ก็ดีใจค่ะก็ดีใจแล้วก็มันมีแฟนคลับที่แบบคนติดตามเรื่องราวของเราหนิงก็เลยมากำลังมองเราก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะถ้าเรื่องเส้นทางพวกผู้หญิงขายบริการมีคนสนใจมันเป็นมันเป็นมุมมืดใช่ไหมคะเรามาเขียนเรื่องคุกดีกว่าเพราะว่าเราในเล่มหนึ่งเราไปมาหลายประเทศแต่ละประเทศที่เราไปเราติดคุกทุกที่เลยแล้วออกกลับเมืองไทยเราก็ไปติด
ค่ะ ติดติดคุก
ติดติดคุกเพราะว่าคดีเราไม่ได้ร้ายแรงนะคะไปแต่ว่าเราลักลอบเข้าประเทศเขา
อ๋อ
ไปทำงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะหนิงก็เอาประสบการณ์แต่ละคุกแต่ละประเทศเอามาเขียนเขียนเขียนมาเล่าเป็นเล่มสองเราก็จะพูดถึงชีวิตคนที่อยู่ในเรือนจำว่ามัน
ชีวิตอ่าชีวิตเกี่ยวกับอาชีพอ่าขายบริการนะคะสังคมตรงนั้นคือเจอแต่เรื่องซ้ำๆก็จะเจอแต่เรื่องอย่างนั้น
ทรมาน
พี่หนิงมีความรู้สึกยังไงคะที่ต้องเจอกับสภาวะอย่างนั้นอยู่ทุกวันทุกวันนะคะ
ก็ก็ต้องบอกว่าอดทนนะคะกดดันเราเราทุกทุกวินาทีเราอยากจะออกจากเส้นทางนี้นะเราเราไม่อยากทำเราอายเราสารพัดที่เราจะคิดมากมายค่ะแต่ว่า
อดทน
เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเราออกไม่ได้สักทีค่ะนิงนิงเคยเลิกจากอาชีพนี้ไปหลายครั้งเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกพอออกไปปุ๊บ ไปทำงานอย่างอื่นแล้วมันหนึ่งมันได้เงินน้อยสองมันเหนื่อยแล้วก็มีปัญหาเยอะแยะมากมาย แล้วเราก็กลับเข้าไปอีกเฮ้ยเรากลับเข้าไปทำงานเหมือนเดิมดีกว่าอะไรเงี้ยคือหนิงต้องบอกว่าผู้หญิงหลายคนก็มีความคิดแบบนี้ผู้หญิงที่อยู่ในเส้นทางขายบริการนะคะ
คือคือออกมาแล้ว
ก็กลับเข้าไป
ก็มีเหตุผลที่จะต้องกลับเข้าไปทำงานประเภทนี้อีกใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ จะจะบอกว่ารักสบายอ่ะมันไม่ใช่นะเพราะว่าพอจะได้เงินมาแต่ละบาทมันก็ทุกข์ทรมานนะคะแต่แค่เรารู้สึกว่า เราไม่ต้องลงทุนอะไรอ่ะ เราไม่ต้องเราไม่ต้องหาเงินค่ารถไปทำงานทุกวันน่ะแบบว่าเหมือนคนที่เขาเรียนทำงานที่เงินเดือนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเดือนหนึ่งถึงรอเงินทีนึงแต่เราคิดเพื่อชั่ววูบไปว่าวิ
โชคชะตาหรือเปล่าคะพี่หนิง
ไปปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ตังค์น่ะอะไรอย่างนี้
อย่างนี้เรียกโชคชะตาที่แบบดึงเราไปเป็นอย่างนั้นหรือว่า
ก็ก็มีมี
ก็มีส่วนสภาพแวดล้อมสภาพสังคม
มีส่วนเราเรา ใช่ คือคือทุกคนก็อยากหลุดบางคนโชคดีก็ไปเจอสารไปได้
ค่ะ
แขกได้คนเลี้ยงอะไรอย่างนี้ก็ก็ดีไปค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะนั่นคือในส่วนค่ะอยากให้พี่หนิงลองเล่าอ่าเรื่องอ่า ที่ เอลี่ อ่าขอโทษนะคะฉันคือเอลี่กับประสบการณ์ที่เข้าคุกอะค่ะ
ต้องคุกก็คือว่า บทเรียนที่หนึ่งรู้สึกว่ามันเจ็บปวดที่สุดก็คือการติดคุกนะคะ แล้วเราติดคุกเราไม่ได้ติดเพราะว่าเราไปกระทำความผิด
เท่าที่ทราบมานี่พี่หนิงเรียนกฎหมาย
นิ่ง ไม่ได้เรียนค่ะเราเราจบแค่มสาม
อ่าไปไปศึกษาศึกษาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เราเราไปอยู่ในเรือนจำแล้วเราถูกตัดสินมาสามปีกว่าในขณะที่เราไม่ได้ทำผิดกฎหมายไม่ได้ทำอะไรเลยเราเป็นเหยื่อถูกกระทำ
ค่ะ
เสร็จแล้วพอเราเข้าไปอยู่ข้างในเราก็เริ่มศึกษาเราเห็นหลายคนเดินเข้าคุกมาทุกวันทุกวันทุกวันคนนี้ลักทรัพย์คนนี้ขโมยคนนี้ปล้นคน นี้ชิงคนนี้ฆ่าคนนี้ยาเสพติดเราก็มาสังเกตแต่ละคนว่าทำไมคนนี้ตัดสินเท่านี้ทำไมคนนั้นตัดสินเท่านั้นเราก็เริ่มวิเคราะห์ด้วยตัวของเราเองอ่านสำนวนฟ้องนี่คือการที่ว่าหนึ่งได้ศึกษา
ก็คือเริ่มศึกษาตัวเองแล้วคือพวกหนังสือพวกอะไรก็คือขอทาง
ใช่ค่ะ ก็ก็คือทุกคนจะมีสำนวนฟ้องเข้ามา
อ๋อค่ะ
พอเราอ่านสำนวนฟ้องเสร็จเราก็จะมาคุยกับกับกับคนที่เขาถูกจับว่าให้เราก็ถามข้อมูลเขาเพราะอะไรทำไมถึงโดนจับอะไร
เล่มที่สองนี้ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้พี่หนิงเล่าเรื่องนี้ใช่ไหมคะว่าออกมาว่ามันไม่มีความยุติธรรมเลยใน
ใช่ ก็รู้สึกว่าก็ ประมาณนั้น
อ๋อโอเค
มันมันมีแพะจริงๆอยู่ในในเล่มสองอะนะคะก็คือเกี่ยวกับ
มันมีแพ้ อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมมีแพ้
ใช่ค่ะมีค่ะมันมี
งั้นเรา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 เข้าไปในสู่เล่มเล่มที่สามเลยดีกว่านะคะฉันคือเอรี่กับประสบการณ์ไกลเกินฝันนะคะ
เล่ม เล่มสามของหนิงก็จะเป็นแนวว่าหลังจากหนิงได้รับรางวัลแล้วชีวิตเปลี่ยนไปอย่างไรกลับมาเป็นนักเขียน <laughs> ก็ไม่ได้สวยงามอะไรมากมาย
ไม่ได้คิดไม่ได้ฝัน
แค่ แค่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 รู้สึกว่าการใช้ชีวิตได้ได้มาเห็นอะไรอีกมุมหนึ่งของสังคมที่แจ้งเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ ก็
ก็
ท่านผู้ฟังแบบยังยังอยากสงสัยว่าไกลเกินฝันจริงๆค่ะเพราะว่าครั้งหนึ่งนะคะเคยรู้จักกับพี่เอลี่เมื่อประมาณน่าจะแปดเก้าปีที่แล้วนะคะผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้นะคะถือถาดถาด
ขนม
สังกะสีเอ้ยไม่ใช่ค่ะสแตนเลสนะคะเดินไปขายขนมแถวสุทธิสารค่ะนะคะกระเซาะกระเซิงมากแล้ววันหนึ่งได้มานั่งคุยกับเธอตรงนี้ถือว่าไกลเกินฝันจริงๆค่ะพี่ต้องแบบภูมิใจมาก
ก็ก็คือเล่มสามเนี่ยหนิงหลังจากหนิงเข้ามาสู่เส้นทาง
ค่ะ
น้ำหมึกก็ได้โอกาสรู้จักกับนักเขียนหลายๆท่านอะไรเงี้ยก็คือเป็นโอกาสได้ให้มาเป็นหน้า
อ่า ใช่ค่ะ และแนวทางการเขียนนะคะที่เปลี่ยนไปจากเดิมค่ะใครมีคนแนะนำพี่หนิงไหมคะที่เปลี่ยนไปจากสามเล่มแรก
มีค่ะก็ ก็มาได้คุณลุงอาจินปัญจพันธ์นะคะคือคุณลุงอาจินเนี่ยอ่านหนังสือเราเล่มแรก
อ๋อค่ะ ค่ะ
พออ่านเสร็จท่านก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรา คือความคิดของท่านท่านคิดว่าเราน่าจะเป็นนักเขียนหรืออะไรอย่างนี้ท่านอ่านไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าท่านบอกว่า
ค่ะ อันนี้คือผลผลงานเล่มล่าสุดของพี่หนิงนะคะก็คือเอรี่เล่าเรื่อง กับถนนสีดำ
ไม่ใช่ค่ะนี่กำลังพูดถึงเล่มหนึ่งที่ที่บอกว่าคุณลุงอาจินมามาอ่านคุณลุงอาจินปัญจพันธ์เป็นเป็นศิลปินแห่งชาตินะคะ
อ๋อ ค่ะ อืมค่ะ
เขาก็เลยมาแนะนำเราว่า เออเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยเขียนมาด้วยตัวเองอะเล่าเรื่องตัวเองเสร็จแล้วทำไมเราไม่เล่าเรื่องคนอื่นบ้าง
อืม
ก็แนะ